ฟังก์ชันเก็บปลายหางด้ายของเจ้า Jack เอ ห้า อี ขีด บี นะครับนั่นก็คือตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้นะ นะครับ การทำงานของตัวนี้ก็คือตัวนี้นะนะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเก็บปลายหางด้ายเนี่ยที่มันเหลือจาก การตัดด้ายนะครับนะ เก็บไปซ่อนไว้อยู่ด้านล่างนะครับถ้าเราเปิดปุ่มนี้ใช้งานนะนะครับ มาดูกันนะ นะปุ๊บนะครับ เห็นไหมปลายหางด้ายก็จะหายไปนะครับปลายหางด้ายที่ที่เหลือจากการตัดด้ายนะครับนี่นะนะครับเขาก็จะถูกเอาไปซ่อนไว้อยู่ด้านล่างแทน นะครับ นะแล้วถ้าปิดล่ะ ลองปิดนะครับปุ่มนี้นะกดครั้งเดียวนะกดปุ๊บสัญลักษณ์หาย
ปิดตัวปรับความตึงอิเล็กทรอนิกส์
นี่คือ ปิดแล้วตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับนะตัวนี้ไม่ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ย นะ มันก็จะเหลือปลายหางด้ายอยู่ด้านบนนะครับปลายหางด้ายอยู่ด้านบนลักษณะอย่างนี้นะนะครับ นี่คือฟังก์ชันเก็บปลายหางด้ายนะครับของจักรเย็บออโต้นะ แล้วตัวนี้เขามีข้อดีข้อด้อยนะครับ ข้อดีของการเปิดระบบเก็บปลายหางด้ายนั่นก็คือเราไม่ต้องมาเสียเวลาเล็ม ปลายหางด้ายตัวนี้นะครับนะ อ่าเราไม่ต้องมาเสียเวลาเล็มนะครับ แต่ข้อด้อยของการเปิดไว้นั่นก็คือ
ตัวปรับความตึงอิเล็กทรอนิกส์
ข้อด้อยของเขานะครับนั่นก็คือปุ๊บนะ พลิกกลับมาอ่านะครับมันก็จะเป็นกระจุกนี้ทำให้เราเสีย ถ้าเราไม่อยากเป็นกระจุกเราต้องมาเสียเวลาแคะนะครับแคะออกแคะออกนะครับเพราะว่าเขาจะเอาไอ้ตัวปลายหางด้ายตัวนี้นะครับถ้าเราเปิดใช้งานเขาจะเอาปลายหางด้ายตัวนี้ไปซ่อนไว้อยู่ด้านล่าง พอไปซ่อนไว้อยู่ด้านล่าง คู่กับการเปิดระบบย้ำอัตโนมัติเมื่อมันก็จะทำให้ ด้ายตัวนี้มันเป็นกระจุกนะครับหรือฝรั่งเขาจะเรียก bird's nest นั่นก็คือตัวรังนกนั่นเองนะครับนะนะครับมันจะเป็นรังนกนะเป็นกระจุกนะครับ ถ้าไม่ใช่งานโชว์ฝีเข็มด้านล่าง นะครับถ้าไม่ใช่งานโชว์ฝีเข็มด้านล่างเปิดเลยครับนะเราไม่ต้องมาเสียเวลาเล็ม แต่ถ้าเป็นงานโชว์ฝีเข็มด้านล่างก็ปิดไว้ก็ได้ครับนะทำได้สองแบบนะสองกรณีนะครับหนึ่งเลือกที่จะปิดแล้วค่อยมาเล็มเอานะครับ นะตัด ขี้ด้ายตรงนี้นะครับนี่ กับอย่างที่สองนะครับใช้เงินตัดสินปัญหาติดตั้งอุปกรณ์เสริมตัวคีบปลายหางด้ายนะนะครับแต่ตัวนั้นต้องบอกไว้ก่อนนะมีมูลค่าสูงนะครับนะ นะครับ ใช้ตัวนั้นก็ได้นะครับหรือจะ เสียเวลามาเล็มก็ได้นะครับนะ ในกรณีที่เราต้องการแบบเปิดย้ำออโต้ด้วยแล้วก็ต้องการเก็บปลายหางด้ายด้วยนะครับ นี่คือฟังก์ชันเก็บปลายหางด้ายของเจ้า Jack เอ ห้า อี ขีด บี ขอบคุณครับ